สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน จอยจะไอ้อบหรือย่างไก่ป่านะเพื่อนๆนะ ไก่ฟ้าพญาลอนั่นแหละ จอยจะอบเอาจ้ะ จอยได้หมักไว้ละ จอยหมักเอาไว้ประมาณสี่ชั่วโมงจ้ะ หมักไว้นานเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ถ้าจะกินเร็วก็อย่างมากก็สักสามสิบนาทีก็หมักได้ จอยให้พี่แอนดี้ซื้อมาให้วันนั้นแหละที่ถ่ายให้ดูเนาะ กี่ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่อนๆนะ มันเป็นในหมวดหมู่ของไก่ป่า ห <laughs> มวดหมู่เขาเรียกหมวดหมู่ใช่ไหมหมวดหมู่ของไก่ป่าจ้ะ ไก่ฟ้าพญาลอจอยก็ได้ หมักกับไอ้เครื่องเครื่องปรุงและเครื่องเทศเนาะ ไอ้สามเกลือจ้ะ มาจ้ะ เดี๋ยวเรามา มาอบกัน เปิดไฟก่อนจ้ะ วอร์มเตากัน นี่มันก็จะดังอย่างนี้ ย่างเอาควันมันเยอะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่บ้านจอยไม่ค่อยย่างหรอก ส่วนใหญ่ก็จะอบเลย อากาศในบ้านในบ้านนะมันจะอุ่นนะเพื่อนๆนะจอยเห็นจอยใส่อย่างเงี้ย จอยเปิดฮีตเตอร์จ้ะ เปิดเครื่องทำความอุ่น ที่ดังหึ่งๆนี่ก็คือเตาเตาแก๊สมันดัง เตาแก๊สที่ไหนเตา เตาอบมันดังเพื่อน หัวสมองจอยไปกันใหญ่ละ มันจะดังงี้แหละ สมองสมองนี่ไปทั่ว เบลอกินยาเยอะเบลอจ้ะนะ เดี๋ยวจอยให้ดูจ้ะว่า หน้าตาเป็นยังไงมันก็มันมันอยู่ใน ประเภทเนาะไม่ใช่หมวดหมู่เนาะประประเภทของสัตว์ป่านะเพื่อนนะคือเขาก็จะกินกันจากคนที่นี่เขากินพวกกระต่ายอะไรนี่คนฝรั่งบางคนเขาก็กินบางคนก็ไม่กินก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละเนาะ เหมือนนกป่าไก่ป่าอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ เขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆนกพิราบนะบางคนเขาก็กินบางคนก็ไม่กินนะแต่จอยไม่เคยกินนกพิราบหรอกแต่พูดเอาไว้ไงเผื่อเพื่อนๆบอกว่าแล้วอย่างอื่นมีที่เขากินมีอะไรบ้างน้องจอยก็อย่างที่เขารู้ๆก็ก็ประมาณเนี้ยจ้ะ มาจ้ะมาดู
จอยได้หมักเอาไว้อะเพื่อนๆ เห็นไหม เขายิงเอานะเพื่อนๆนะเขาไม่ใช่ใช้ดักนะ เนื้อเนื้อเขาจะ บอกไม่ถูกอ่ะใครเคยกินนกคุ้มไหม จะเหมือนนกคุ้มหรือไก่นี่แหละ นะนี่ อันนี้มันเขาจะ เอาไปผัดเผ็ดนะอู้แซ่บเพื่อนๆให้กินผัดเผ็ด แต่ว่าเขา จะลอกหนังทิ้งนะอันเนี้ย เขาจะไม่เก็บหนังเอาไว้ เราไม่ทำเองหรอกร้านขายเนื้อเขาทำมาเลยจ้ะ นะเราก็ มันก็จะมีขนติดมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆจอยจะบอกเอาไว้ นะกระดูกเขาจะกรอบมากกินต้องระวังนะเพื่อนๆนะ ติดคออีก นี่อย่างนี้ แถบที่จอยอยู่หาซื้อง่ายจ้ะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ ออกไปมันจะมีกิจกรรมที่เขาทำกันอยู่แล้วมีฟาร์มมาจ้ะ นะ ฟาร์มไก่ ไก่ป่าเนี่ย เขามีกันอยู่แล้ว ทำเมนูอื่นก็ทำไก่เอผัดกะเพราผัดเผ็ดแล้วก็ อ่อมก็อร่อยจ้ะนะอ่อมไก่ป่า นี่เห็นไหม สมัยก่อนนะจอยจะเอามาอ่อมนะเพื่อนๆนะอ่อมใส่ฟักทอง เอามาแกงใส่ฟักทองมาอ่อม มาห่อหมกก็ได้แล้วมันก็เหมือนไก่เหมือน อาหารที่เรากินบ้านๆนั่นแหละเพื่อนๆ แต่พอดีร้านของเพื่อนแอนดี้อ่ะเขา เขาขายเพื่อนๆเนี่ยเขาก็ขายเยอะอยู่แต่มันอยู่ในช่องแช่แข็งไง ค่อนข้างจะแพงจ้ะช่วงนี้ เมื่อก่อนนี้สามตัวสามตัวหกปอนด์เดี๋ยวนี้สามตัวสิบปอนด์มันก็ขึ้นราคาจ้ะ นะ แล้วก็หมักด้วยสามเกลอ หมักด้วยสามเกลอ จอยได้กินแต่อะไรรู้ไหมกระเทียม รากผักชีจะไม่ได้กิน กับพริกไทยจะไม่ได้กินเหมือนเพื่อนเลย สามีไม่กินนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าสามีน้องจอยกินเหรอสามีจอยไม่กินจ้านะสามีจอยเขาไม่กินอาหารประเภทอย่างนี้ขนาดปลาเขายังไม่กินนะจ๊ะนะเขาไม่ค่อยกิน เออ รอให้ครบสัก สักครู่ก็จะเอาเข้าในเตาอบจอยก็จะทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพริกผงบ้านเราอะเพื่อนๆเอาพริกผงใส่ บีบมะนาวอย่างเงี้ยนะน้ำปลาอย่างเงี้ยจ้ะ จะไม่รู้เขาคั่วจอยเหลือหรือเปล่าจอยขี้เกียจคั่วมากเสียงดังเดี๋ยวจะรบกวนพี่แอนดี้เขาเขากำลังนอนอยู่เพื่อนๆเออไปไปทำดัง แล้วอืดอืดอืดปั่นแล้ว <laughs> คนหนึ่งกำลังป่วยนอนสมฮะไอเรากำลังดีขึ้นกำลังกำลังดียังไม่ได้ยังไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่กำลังดีขึ้นเนาะ ไอคนที่กำลังเป็นซบเออซมอยู่เนี่ยคือแอนดี้ <laughs> เข้าวันที่สองซมละ นะนางกำลังตรงดีนะจอยไล่ไปฉีดยาวัคซีนไอ้สำหรับไข้หวัดใหญ่ก่อนจอยไปฉีดก่อนพี่แอนดี้เพราะจอยเสียเงินนะเพื่อนๆนะเพราะจอยอายุยังไม่ถึงห้าสิบจะไม่ จะไม่ได้ได้จะไม่ได้รับการ ฉีดฟรีนะคนที่อายุห้าสิบปีขึ้นไปที่อังกฤษถึงจะได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีหรือคนที่อยู่ในกลุ่ม มีมีสภาสภาวะ
เอ่อแทรกซ้อนอย่างอื่นจะได้ฉีดนะเพื่อนๆนะสำหรับพวกจอยต้องเสียเงินแต่พี่แอนดี้เขาอายุจะห้าสิบสี่แล้วเพื่อนๆนะพี่แอนดี้ก็ได้รับการรักษาฟรีนางไม่อยากไปฉีดแต่จอยไล่นางไปฉีดเพื่อนๆเนาะเออกว่าจะทำงานมาถึงอายุห้าสิบอะไรที่มันรักษาฟรีรักษาไปเลยไอ้คนที่เขาไม่ได้แบบ เขา เขารอวันเหมือนที่พี่แอนดี้ได้สิทธิ์อ่ะเขาอยากจะได้กันจะตายเหมือนจอยนี่จอยยังไม่ได้แล้วพี่แอนดี้ทำไมจะ ไม่เข้าใจจอยเลยไล่ไปฉีดฉีดอยู่นะไปฉีดไข้หวัดใหญ่ก่อนก่อนจะไปฉีดไอ้วัคซีน ไอ้เข็มที่สี่ของ ของโควิดของจอยยังเข็มที่สี่ไม่ได้นะโควิดอ่ะยัง ยังยัง เดี๋ยวทีนี้จอยก็จะเอาเข้าเตาจ้า แต่ถ้าใครจะเอาไปทอดกระเทียมพริกพริกไทยก็ได้จ้ะนะ แต่จะจอยไม่ไงยังไออยู่ก็เลยขอย่างเอานะ ย่างเอาเพื่อนๆ เอาไปผัดเผ็ดอร่อยต้องตำพริกเองนะเพื่อนๆนะตำแบบ ให้แบบแซ่บๆอ่ะ จอยมองนี่จอยมองนูนกเพื่อนๆพอจอยถอนหญ้าตรงที่ว่าต้น เนี่ยต้นกระถางดอกไม้จอยอ่ะ มันมาไอ้นี่ใหญ่เลยมันมาเขี่ย ดินกระจุยกระจายกระจัดกระจายไปทั่วน่ะเพราะว่า เพราะว่ามากินเนี่ยมากินหนอน กินหนอน ของจอยก็ซื้อที่อังกฤษนี่แหละจ้ะนะนี่ ใหญ่ดิ สมัยก่อนไม่แพงสมัยโอ้โหฟาดหน้าตัวเองละสมัยก่อนนี่ อันเนี้ยแค่สิบสองปอนด์จ้ะชุดเนี้ย เหมือนหิมะร่วงตรงไหนสักที่เลยจ้ะ เอา ไอ้นี่ทิ้งถังขยะก็มีโอ้เยอะเพื่อนๆนู่นสี่ก็สี่ถังด้วย เต็ม ดูดอกไม้จอยกำลังงอก นี่กำลัง กำลังโป่งขึ้นมา กำลังโผล่ขึ้นมา น้ำไม่กลายเป็นน้ำแข็งละวันนั้นนะเห็นไหมกลายน้ำแข็งอีกอันนึงอะถังแตกเลย นี่ไงรอยนกมันมาเขี่ยกินหนอนเพื่อนๆดินกระจัดกระจายอยู่เนี่ย นั่นแหละจ้ะนะ เหมือนหิมะร่วงตรงไหนสักที่จ้ะจอยก็ใส่เสื้อเพียนดี้อุ่นดิ ไปเข้าบ้านกันจ้ะ รอให้ไก่สุกทีนี้ จอยก็จะทำน้ำจิ้มจ้ะอันนี้น้ำน้ำจิ้มที่ออกมาจาก น้ำอันนี้คือมันน้ำที่จอยอบไก่ป่านะเพื่อนๆนะ จอยเลยเอาเอาออกมาทำน้ำจิ้มจ้ะเราจะได้ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะไง ใส่พริกผงลงไปจ้ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยน้อยก็ใส่ลงไป โทษทีนะเพื่อนๆนะจอยพูดแบบว่าเหมือนคนติดอ่างช่วงนี้คิดนาน ไม่สบาย อ่ะนี่ข้าวคั่วคั่วเอาไว้ตั้งนานละ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่มะนาวจ้ะ เดี๋ยวไก่ก็จะสุกแล้วจ้ะเนี่ยเดี๋ยวจอยก็จะเอาออกให้เพื่อนๆให้ได้เห็น ไก่ที่ไหน <laughs> นกป่าเพื่อนเอ้ยไก่ไก่อยู่นี่แหละ นกจ้ะนก บางคนก็เรียกไก่ไก่ป่าไก่ฟ้าพญารอบางคนก็เรียกนกเพื่อนๆเอาง่ายๆอ่ะ สองชื่อนี้แหละ จอยลองชิมสิเปรี้ยวพอยัง เราจะใส่น้ำปลานิดนึง คือ มันออกมันออกไอ้นี่ก่อยๆหวานๆไงเพื่อนๆมาใส่นิดนึงเออนี่แค่พอ เนี่ยจ้ะ น้ำจิ้มของจอยก็จะประมาณนี้แหละ จะไม่ให้เขา เกรียมมากนะเพื่อนๆนะถ้าเกรียมมากมันจะไอ้นี่จ้ะมันจะแข็ง นะ เนื้อไก่อันนี้มันจะแข็ง นี่แหละ อาหารของจอยอ่ะ เราจะกินให้ดูด้วย เอาถ้วยเอาก่อน ถ้วยชามก่อนเพื่อนๆนะ นี่ ให้ดู อันนี้ มันจะเกรียมๆอย่างนี้แหละ ให้ดูให้ดูเขาไม่เห็นหรอก โดนด่าตอนนี้แหละ ให้ดูอะไรน้องจอยอะ จะมีช่วงหน้าอกด้วย มันมีกระดูกให้เราแทะด้วยเราชอบตรงนี้แหละเพื่อนๆ วันนี้อาจจะใช้มือนะคะ ในการกิน นะ ใช้มือ ลูกสาวจอยกินอยู่น้องแอนกินพี่แอนดี้ไม่กินแต่พี่แอนดี้เขาก็จะมีของเขาแหละ มีพิซซ่า ไม่มีตับนะจ๊ะ ข้างในข้างข้างนู้นข้างในไม่มีจ้ะ นี่ ดำปึ๊ดเลย ก็เป็นอย่างนี้แหละจ้ะ นี่จ้า เห็นไหมเพื่อน สี อาหารสัตว์ป่าก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ นี่กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อยนะ นะน้ำจิ้ม นี่ มาจ้ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันเพื่อนๆมาจ้ามากินข้าวด้วยกัน โอ้ นะ ยังพอมีแรงทำคลิปให้ดูจ้ะเริ่มอาการดีแล้วจ้า เห็นไหม เหมือนตับเนาะมันดำๆเหมือนตับเนาะเพื่อนๆนะไม่ใช่ตับนะ มันเป็นนกป่าจ้ะไก่ป่าไก่ฟ้าพญารอ ที่อังกฤษเขาเรียก pheasant นะ pheasant จนจนจนส่วนตรงที่ว่าจอยชอบมากคือตรงน่องเขาจ้ะนี่น่องเขาจะอร่อยไอ้ตรงนี้มันหน้าอกไงมันจะเนื้อมันก็จะฝืดติดคอจอยไม่ชอบกินอะไรที่แบบติดคอ อันนี้ใช้วิธีในการอบเอาจานเนื้อเขาก็จะเหนียวนะเพื่อนๆนะ ถ้าถ้าใครกินอันกินอาพวกอาหารแบบเนี้ย จะบอกจะบอกไว้เลยว่าสัตว์ป่าจะเหนียว มันจะเหนียวเพื่อนๆนี่แหละจอยถึงบอกว่าจอยต้องกินกับมือกินใช้มือกินอย่างเงี้ยเนี่ย หากระดาษก่อน เออ มองหาใหญ่ สามีไม่ทานจ้ะสามีไม่กิน ลูกสาวกินจ้ะเดี๋ยวเขาก็กินเดี๋ยวเขาก็ลงมาหากินเองนั่นแหละ กินข้าวไม่พร้อมกันบ้านนี้ หิวตอนไหนก็กินตอนนั้นจ้ะ จอยหิวจอยกินยาไปเมื่อสักประมาณ ชั่วโมงที่แล้ว นะเพราะว่ายาฆ่าเชื้อเขาให้กินตอนท้องว่าง ให้กินยาสามเวลา ก่อนท้องว่างเพื่อนๆนะ ทีนี้พอกินผ่านไปสักครึ่งชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมงก็มากินข้าวอ่ะ ประมง ตามันละลายไงบอกไม่ถูก กระดูกเล็กๆก็จะเยอะ ไม่ต่างอะไรจากเนื้อปลาเพื่อนต้องระวังนะกระดูกมัน กระดูกมันเยอะ แล้วมันมันอร่อยอยู่พูดถึงนะแต่เนื้อมันเหนียวไง เนื้อมันเหนียวเหมือนกับไก่บ้านเราอะ ไก่บ้านที่เราแบบ ซ้อมเยอะๆเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ถ้าชงไซส้อมไซมีดคงอะไม่ไหว ทั้งวัน ก็จะได้กินอันนี้ก็จะออกรสชาติออก เผ็ดๆนิดๆเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆมาจ้ะ อยากกินไง ไม่ได้ไปห้าง มีอะไรก็กินไป หอมข้าวคั่ว ลืมไปว่าจอยอะคั่วข้าวข้าวคั่ววันที่ว่ากินจุดับจุดับจุดิบจุดับอีกเพื่อนๆเอ้ยตายละ สื่อสารช่วงที่ไม่สบายฮะ จุดับ จุจุดิบไม่ใช่จุตับนะ จุดิบเนื้อดิบอ่ะ เออตับดิบยังไม่ได้กินเลยจ้ะนะ ยังเคยกินแต่ตอนเล็กๆนะตอนที่ว่าเล็กๆอ่ะ กินอยู่แต่โตขึ้นมามันห่างหายในการกินมานานมันก็กลัวๆอยู่ไงไม่รู้ ผักกรอบๆ มันดูไหม้แต่ไม่ไหม้ ตอนเราเอาไปผัดอะเพื่อนๆเอาไปแกงเอาไปผัดมันก็จะดำเนื้อมันจะค้ำมันจะไม่ขาวนะจะบอกไปก่อนเนื้อไก่เนี่ย แต่บางคนก็จะชอบแต่บางคนก็ไม่ชอบนะเขากลิ่นมันแรงไงมันจะมีกลิ่นสาบของ ของนกของไก่นี่แหละเพื่อนๆของไก่ป่านี่แหละ ก็จะชอบ นึกถึงหนูนาเนาะไปเห็นเขากินหนูนาเพื่อนๆหนูหนูนาย่าง ไม่ได้ย่างหรอกเขาไป อบในหม้อ หม้อรีดน้ำมันเหรอเขาเรียกหม้ออะไรบ้านเราแอร์ไฟ อืม อยากกิน ไม่ได้กินนานแล้ว ตั้งแต่เด็กๆมั้ง โตขึ้นมาไม่ได้กินสักที จำได้กินตั้งแต่ยังไม่ได้ผัวฝรั่งอ่ะ พอได้ผัวฝรั่งจะกลับไปกิน อยู่กรุงเทพอยู่พัทยาไม่กล้าเพราะเขาไปจับหนูตามท่อน้ำประปามาทำขายกันไง ก็ไม่กิน มาจ้ะอร่อยจ้ะทุกคน กินข้าวด้วยน้ำด้วยตัวนะ ไม่งั้นนะติดคอ น้ำก็น้ำอุ่นจ้ะ น้ำอุ่น เนี่ยอย่างนี้อร่อยอยากให้เพื่อนๆได้ลองมั่งเลย เนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้ลองกินเหมือนจอยเนี่ย มันแซ่บนะบอกให้ก่อนมันจะมีมันของมันอะ มันจะมีกลิ่นนุ่มๆฝรั่งส่วนใหญ่ก็เอามาทำเกมพายจ้ะ เหมือนสเต็กพายอะแต่เขาใช้ ไก่นี่เนื้อกวาง เนื้อเฟซนเนี่ยเนื้อไก่ป่าเนื้อกระต่าย นะเนื้อเนื้อสัตว์ป่าทำ เมื่อก่อนจะไม่กินหรอกแต่ไม่ชอบนึกว่าไม่อร่อยเลย จอยเป็นคนที่ไม่ชอบกินเนื้อกวาง เนื้อกระต่ายเหมือนกัน อืม ไม่กินเลยแหละ น้องสาวแฟนน่ะคนน้องสาวแม่ย่าจอยเขาชอบไงก็ก็ให้จอยไปซื้อจอยบอกว่าเกมพายเป็นไงเงี้ย มาจ้าทุกคนขอบคุณที่ห่วงใยจอยด้วยจ้าเด้อ นั่นแหละชีวิตของจอยก็มีอะไรมากจ้ะดูแลกันไปเนาะ ดูแลกันไปจ้ะจนถึงวินาทีสุดท้ายถึงว่าใครจะหมดกรรมหมดเวรไป ไปก่อนกันอะ ทิ้งจอยทิ้งแฟนจอยไม่ได้หรอกเพื่อนๆนะ บางทีท้ออยู่ เขาเขาเป็นคนดีเข้าใจไหมจอยทิ้งเขาไม่ได้เพื่อนๆจอยทิ้งเขาไม่ได้หรอก อยู่กันไปดูแลกันไป ช่วยพยุกพยคับประคอง จิตใจกันไปเรื่อยๆ คนเราเนาะเกิดมามันไม่มีไม่มีใครหรอกจะมีแต่ความโชคดีมีแต่ความสุขมันต้องมีปะปนกันไปจ้ะ มันต้องมี มรมรสุมผ่านเข้ามาในชีวิตนะ เป็นช่วงๆอ่ะเพื่อนๆมันไม่มีอะไรราบรื่นหรอก ก็ ก็คิดแต่ว่ามันไม่มีเราคนเดียวหรอกที่ผ่านมรสุมแย่ๆ บนโลกใบนี้ บางคนเขาอาจจะเจอหนักกว่าเราด้วยซ้ำไป
คิดในแง่ลบมากก็ปวดหัว จอยเป็นคนคิดในแง่ลบมันคิดอยู่เพื่อนๆแต่ไม่ได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคิดในแง่ลบก็คิดอยู่ เราเจอเหตุการณ์ไม่ดีมาเราก็คิดอยู่ แต่เราก็คิดในแง่บวกด้วยไงปะปนกันไปไงจอยอะ จะให้จอยมองในโลกในแง่สวยงามตลอดเวลามันเป็นไม่ได้หรอกจ้ะนะ ต้องมันต้องมีช่วงจังหวะที่ในการมองด้วย เพื่อนๆเดี๋ยวจอยจะข้อตัวกินแล้วทีนี้คลิปมันยาวแล้วแล้วเพื่อนๆจะเบื่อคลิปยาวเกินไปเนาะโอเคจ้ายังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย